ไปดูกันนะคะ บู สาวน้อยรูทินแซด หนุ่มน้อยรูทินแซดใบมั่งมีใบมั่งมี เต็มไปหมดเลยนะคะ
รถไฟกัน ในเตียขี่มาพอดีนะครับ
สนใจสเปรย์มานานได้ขวดด้วยสองขวดค่ะโอเคเดี๋ยวผมพิมพ์เบอร์โทรไปนะ
เบิดละบ่น้ำ น้ำเบิดละบ่
หมดแล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ถามซื้อดอกเพื่อได้กินจ้าเอคนสวย เปรี้ยวไปหาเรียน
ความรู้เรื่อง
ข้างไหน
คุณมีความรู้เรื่องอาสีของรถตำรวจคุณรู้หมดว่าตำรวจหน่วยไหนหน่วยไหนมา ผมเคยสงสัยคุณหลายรอบอยู่นะ
โอ้ยมดแดงทรายกัด ไปก่อนนะคะมดแดงทรายกัด รถตลอมา มาแล้วค่ะมาแล้วเรามาอยู่โซนนี้แล้ว โอ้พี่แดงอยู่ใกล้สุดเลยนะคะ พี่แดงอยู่ใกล้สุดเลย ขอ
ตอนแรกไม่รู้นะครับ
ขออภัย ทำเหมือนโจรเลยวิ่งผ่าน
ไม่รู้นะครับว่าเขามาอะไรเนาะเขามาสามสี่คนนะครับ ไอ้ฝั่งนู้นเขาบ้านใครเหรอ
บ้านผบค่ะ
อ๋อใช่ไหม
ผบคือพยาน
โอ้ใช่ไหมพยาน ไม่รู้เขามา
พยานปากเอกพยานปากสำคัญ
อ๋อ นี่นะครับพยานปาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พจวมุกดาหาร
นี่มาจากมุกดาหารครับ
ค่ะ
มาสมัคร
พจวมุกดาหาร
เราไม่รู้นะ แล้วก็ ตอนแรกก็นั่งเล่นๆอยู่ตรงนี้นะครับไม่ไม่ไม่ได้สนใจเอ้า ผ่านไปอีกทีเอ้ารถตำรวจมา
มีคนลงกี่คนคะพี่
สามสี่คนนะครับประมาณนั้น
แต่งชุดตำรวจไหม
ไม่ไม่ไม่ เป็นนอกเครื่องแบบทั้งหมด
แต่ ถึงจะเป็นตำรวจโปลิสแต่ก็ไม่ได้ถ่ายแต่งโบโปลิสใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นไม่ได้แต่งโปลิสครับเป็นนอกเครื่องแบบทั้งนั้นเลยครับผมไม่เห็น
อืม อืม
นี่ประมาณนี้เลยโอ้โหวิ่งมาเลย
อื ม
เราไม่รู้นะครับเป็นใคร ที่ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ ตามต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ มีเกาะติดสถานการณ์อยู่
นี่เหรอคะนี่เหรอคะสองคนที่เดินมานี่เหรอคะ พี่แดง
ใช่ใช่แล้วก็มีอีกมีมากกว่านั้น
มีคนมากกว่านี้เหรอคะ
มีมากกว่านั้น
อืม
เราก็จะดูกันนะครับว่าคืออะไร
เดินออกมาแล้วสองคนนะคะ
อ่า
แต่ก็นอกเครื่องแบบเนาะ
เราไม่รู้ อ่าเราไม่รู้
ไม่มี ไม่มีวีแววว่าจะใส่ชุดอะไรเลยเนาะ
ไม่มีไม่มี
แล้วก็เก็บยอดมะขาม
อ๋อ
ไปแกงเฮ
เขาอาจจะมาเก็บยอดมะขามก็ได้เนาะ
เก็บเอายอดมะขามไป
ผมมาเก็บไกลขนาดนั้นเลย
ค่ะอีกท่านหนึ่งก็อีกสองท่านเดินออกมาแล้ว
อ๋อ ใช่
สองท่านนี้เก็บยอดมะขามนะคะ
อ่า
อีกสองท่านไม่ได้เก็บยอดมะขาม
นะครับ
ถือแต่โทรศัพท์
ลุงทีสวัสดีครับคุณแดงสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี นะครับ
เอ๊ะเขาจะเก็บยอดมะขามไปทะแกงอะไร
เอาน่าจะเป็นแกงไก่
ต้มไก่เหรอคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะคะ
ประมาณนั้นนะครับนี่โอ้โหนี่ครับ อ่าออกตัวไปแล้วนะครับเนาะ นี่
ไปแล้วพจบมุกดาหารค่ะ
ไปแล้วนะครับ มุกดาหารนะครับ
โอเคนะคะ
โอ้ครับ
ไปแล้วนะคะทางโน้นค่ะ
โอ้
หันหน้าไปทาง
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมไม่แน่ใจนะว่า
กกตูม
อยู่ก็มานะครับเพราะว่าฝั่งนู้นนะครับเนาะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ
เพราะฝั่งนู้นคือพยานนะครับ อืม อ่า
วิวที่ท่านมองเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือ
แต่เราก็ไม่รู้เขาคือใครมายังไงนะครับ
วิวภูเหล็กไฟค่ะและบ้านสวยๆที่เราเห็นก็คือบ้านพบนะคะซึ่งท่านเป็นพยานอยู่นะคะ
ก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ เป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับเพราะว่า เขาคงมาเยี่ยมนะครับ
ค่ะยังไงก็คงมาเยี่ยมพยานเนาะ
อ๋อพยานก็คือพยานนะครับพยานปาก
ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะเนาะ ว่าอยู่ยังไง
อืม
love love ค่ะ love love ส่งกำลังใจให้
เราก็ไม่สงสัยเราก็จะซุ่มๆดักกันอยู่แถวนี้นะครับเนาะ
อ่า ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ
อ่า